เสียกัวเซียวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
มานี่ดิตัวดีเนี่ยมานี่ดิ
An enemy has been defeated.
สวย เพื่อนสวย
An ally has been defeated.
จะ อย่างน้อยเอามา
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ทันโดนลิง ไม่ทันลิงจริงเมื่อกี้เอาลิงตายอยู่
An enemy has been defeated.
ได้ได้ลิงอยู่ได้ลิงอยู่ ปัง โอ้ไม่ได้เพื่อนเอาได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่
An enemy has been defeated.
มานี่มานี่กูปัญหาเลยมานี่มานี่
An enemy has been defeated.
ไม่ห้ามมันสักคนเลย พ่อมึงมาพ่อมึงมาโอ้โห อุ้ยอื้อหือไปรับชะตากรรมแทน
An ally has been defeated.
ว้าย <laughs> ไม่ไปดึงตัวผิดว่าจะไปดึงตัวแม่ได้ตัวลูก
Your tower has been destroyed.
ว่าถ้าดึงตัว ตัวตัวแม่มันเมื่อกี้น่าจะหาเอาเรื่องอยู่นะผมไปดึงโดนตัวไอ้กระต่ายตัวเล็กๆ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
จบเลย <laughs> ดึงไว้มันดึงไว้ให้เขาฆ่าเราชัดๆเลย
An ally has been defeated. Enemy has been defeated.
อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับพวกฉันอุ้ยทีมโอ้โหโอ้โห
An enemy has been defeated.
โอ้โหจังหวะแบบดีมากอะ
Double kill.
ไปมาเคลื่อนไปมาเคลื่อนอ้าว
An ally has been defeated.
No, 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 no.
มา ดูฟรี ดูฟรีฟรีสปอร์ตดู
An enemy has been defeated.
ฟรีสปอร์ต มานี่ลิงมานี่ลิงมานี่ สวยสวยสวย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะลิง มานี่มานี่ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทีมดีมีชัยกว่าครึ่งอะฮะ เอ้ากดอันนี้ไม่ได้เหรอ อ้าวจะจะตายแล้วเนี่ยจะจะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้ว กลับก่อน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  ไปตามป่าแล้วดีกว่า เรียบร้อยไม่รอดเธอไม่รอด ไม่รอดหรอก
An enemy has been defeated.
ไม่ปล่อยให้รอดหรอกนะ มานี่ อืมกะลาช็อตสักหน่อย
An enemy has been defeated.
ไม่ทัน ไม่ทัน
Your tower has been destroyed.
ไม่รู้สึก <laughs> ไม่รู้สึก สตันไม่ติดด้วยนะเมื่อกี้ งงอ่ะ งงอ่ะ คือเขาก็น่าจะงงอ่ะ สตันไม่ติดเมื่อกี้ นั่นแน่ แน่จริงก็โผล่ตูดออกมา ไอยอน ดึงทีนี่มีแตกนะ ดึงทีมีแตกนะ
Team has destroyed a tower.
มานี่ดิ ตัวไอตัวนี้
An ally has been defeated.
นี่ไง อุ้ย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 
You have defeated an enemy.
เอ้า แล้วคือผมวิ่งไปลาดเขาเมื่อกี้ วิ่งไปลาดเขา คือลาดแบบ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ฆ่าใครนะผมวิ่งไปแล้วแบบไอ ไอเทมเกาะเผาไหม้อ่ะ มันมันทำงาน มันไปเผายอนตายเองเลย
An ally has been defeated.
มีนึกว่ามี นั่นไง เอฟ เค จริงด้วย ป่า เอฟ เค อ่ะ ใช่ไหม เรียบร้อย ป่า เอฟ เค ป่าโหดนะ ป่าเล่นดีนะ แต่ เอฟ เค ไปแล้ว ผมไม่เข้าใจโหมดคลาสสิกอ่ะ ทำไมคือคนชอบ เอ เอฟ เค กันอ่ะ คือไม่ว่างเหรอ ไม่ว่างแล้วเข้ามาเล่นกันทำไม ทีมบ่นละ ทีมเริ่มบ่นละ
An enemy has been defeated.
โดดฟรีอีสปอร์ตฮะ โอ้โห แล้วออกไม่ได้ด้วยนะ ไอหินบ้านี่ บัง
You have been defeated.
ออกไม่ได้ด้วยนะ ไอตัวกระรอกมันบังอ่ะมันวิ่งอยู่กับที่อ่ะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
วิ่งให้เขายิงฟรีเลยอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ผม ว่าสู้ไม่ได้แล้วล่ะ รายงานป่าฝั่งเราด้วย โอ้โห เรียบร้อย เอ เอฟ เค ก็ต้องรายงานนะ เอ เอฟ เค ก็ต้องรายงานกันไป
Your tower has been destroyed.
ก็ไม่เข้าใจนะว่ามาออกอะไรตอนนี้ ทีมยังบ่นเลย
Defeat!
The Face ช่องเฟซ เขาบอกว่าช่องฟีดเดี๋ยวขออนุญาตรายงานนะฮะ ในเมื่อทำผิดกฎเราก็ต้องรายงานนะ โดนไปห้าคะแนนอะ โดนจากผมไปห้าคะแนนอะ